โอเค นี่คือความเร็วในการฟาร์มของนายใช่ไหมโอ้โหเร็วมากเลย กูไม่ได้กอคลิปเลย <laughs> อันนี้คือความเร็วในการฟาร์มของค่ายนี้นะครับ ซึ่งอ่านชื่อค่ายยากโคตรๆนั่นเอง นี่เลย ก็การเอาสคริปต์ไม่มีอะไรมากกันเองเนาะ ต่อไปฮะ ฟังก์ชันตีบอสโมจินะครับ ในนี้นะครับก็สอนในนี้ด้วยนะครับ ฟาร์มวัตถุดิบนำเป็นหางปลาไว้ทำหมัดก็อดเวน V2 ใช่ไหมครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับของค่ายนี้นะครับ มีหาคีย์ด้วยนะ ก็ไม่ได้สอนหาคีย์เลย <coughs> เนาะก็ประมาณนี้นะครับ
<coughs> ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมสุดหล่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องพี่ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ในการ ทำคลิปต่อไปนะครับผมก็รักนะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมั่ว โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาแจกสคริปต์นะครับ เป็นค่ายฟรีนะครับ ก็มีหา key นะครับ แต่ว่าไม่ต้องหาหรอกผมหาให้แล้วนะครับ ใครที่ใช้ key ไม่ได้ก็หาเอาแล้วกันนะครับเนาะ นี่ key ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว สคริปต์จะไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็กดเข้าเลยโดยที่ไม่ต้องติดตามอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นลิงก์เนาะ แล้วก็เข้าไปก๊อปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ run สคริปต์ขึ้นมานะครับ โอเค ใครจะหา key ของสคริปต์เนี่ยก็กดอันแรก ใครที่จะใส่ key ก็กดอัน2นะครับ key ผมหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะให้เนาะแต่ของผมมันใส่ key ไปแล้วนะครับ หลังจากใส่ key เสร็จก็มากดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นหน้า UI ของเขาแล้วนะครับ ก็คุ้มค่ากับการหา key นะทุกคน เพราะว่าฟาร์มเร็วมาก ให้ทุกคนมาเปิดตรงนี้นะครับ มันเป็น teleport นะครับ ก็คือแบบว่า มันเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่ามันจะ warp อะไรสักอย่างนะครับ เวลาสมมุติเราไปฟาร์ม เกาะใหม่แบบนี้นะครับ เวลาเปิดฟังก์ชันปุ๊บ มันก็จะนี่ครับ reset ตัวมานี่เลยนะครับ ถ้าไม่เปิดมันก็จะไม่ทำแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น auto farm แบบมี quest นะครับ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบ quest เนาะ มันจะมีแบบฟาร์มแบบไม่รับ quest ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ มันก็ตามจุดประสงค์ของทุกคนนะครับ ว่าจะเอาไป ฟาร์มเงินหรือว่าจะฟาร์ม EXP หรือเลเวลด้วยก็ฟาร์มนะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือฟาร์มให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันเร็วขนาดไหนเนาะ อันนี้ผมไม่ได้กอคลิปจริง ๆ นะครับ ไม่ได้กอคลิปเลย นี่เร็วมากนะครับ ผมมองว่ามันตีทีละตัวแต่ว่าตีครั้งหนึ่งเนี่ยมันตายเร็วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด auto แบบ no quest นะครับ โอเค เปิดไปนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะตีแบบว่าไม่รับ quest นะครับ ก็ เป็นฟาร์มเกาะใหม่นะครับ แต่ว่าไม่รับ quest เนาะ ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ มึงอยากจะตีมอนอยู่ที่เลเวล1ก็ตีไปเลยก็ได้นะครับ เปิดฟังก์ชันนี้ <laughs> มันจะไม่รับ quest ให้เนาะ นี่นะครับ เร็วมากนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับการหา key เนาะ ตรงนี้จะเป็นตีมอนทั้งเกาะนะครับ นี่ที่ผมเปิดไปเมื่อกี้เนาะ ตีมอนรอบๆนั่นเองนะครับ ก็ เหมือนกันกับ auto farm ไม่รับ quest นะครับ ตีมอนรอบๆก็จะตีเฉพาะรอบๆเกาะนั้นเนาะ โอเค มาต่อไปฟังก์ชันตีบอสโมจินะครับ อันนี้เมาส์ผมไม่รู้เป็นไรนะ เมาส์หลอนๆไม่รู้นะครับ เวลาเลื่อนแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วย นี่นะครับก็ ตีเร็วมากนะครับ อันนี้เร็วจริงนะครับ คือวันนี้ผมไม่รู้เป็นไรเว้ย แอปอัดผมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันครับ เวลาอัดหน้าจอแล้วมันไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องใช้แอปอัดหน้าจอของโทรศัพท์นะครับ เพื่ออัดนะครับ ภาพมันอาจจะไม่สวยนะครับ หรืออาจจะกระตุกกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เห็น ผมเล่นกระตุกกระตุกเนี่ยคือมันเป็นที่แอปอัดผมเนาะ ผมใช้แอปของเครื่องมันเนาะ ซึ่งแอปอัดของผมมันไม่รู้เป็นไรครับ ผมกดอัดแล้วมันไม่อัดให้เนาะ อันนี้ก็ต้องหา ปัญหานะครับว่ามันเป็นอะไรเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ฟาร์มเร็วอยู่นะฮะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็น่าจะตีบอสอินดิตนะครับ พวกมอนอินดิตที่จะได้ถ้วยนะครับ ตรงนี้ก็ฟาร์มวัตถุดิบนะครับผม ก็เปิดฟาร์มไปเลยเนาะ ผมลืมไปว่าผมเลือกเป็นหางปลานะครับ ผมก็เปิดฟาร์มหางปลานะ มันก็ reset ตัวมาอยู่ที่เกาะนี้นะครับ ก็คือ มัน warp มาเร็วมากนะครับ นี่นะฮะ ก็ฟาร์มประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยเนาะ ว่าสคริปต์มันดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆช่วย แสดงความคิดเห็นหน่อยเนาะ ก็เพราะว่าพี่ก็ไม่แน่ใจว่าค่ายไหนมันดีที่สุดของสายฟรีแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถึงแม้มันจะตีทีละตัวนะครับ แต่ว่ามันตีเร็วนะครับทุกคนแป๊บเดียวก็ตายนะครับ นี่เลยเนาะ ผมยังไม่ drop เลยอะหางปลายังไม่ drop เลยนานเกินละ drop ไหมอะนี่ไง drop แล้ว <laughs> กว่าจะ drop ทุกคน ผมว่าไปตีเอาที่โลกหนึ่งดีกว่า ใครที่ทำ หมัดGod Fumen V2 นะครับ นี่เลยเนาะ นี่นะก็ สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ ลง dungeon ก็ได้นะครับ ก็ลองไปใช้เอาแล้วกันนะครับ พี่ก็ขอตัวไปแล้วเนาะ เพราะว่า <coughs> รู้สึกเจ็บคอเลย เจ็บคอต่อเนื่องนะครับ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ